วันนี้ค่ะทุกคนเราจะพาไปทานชาบูสไตล์ไต้หวันนะคะ ที่ร้านชูชาบูที่นี่เลยเดอะพาชิโอกาญจนาภิเษกค่ะ บอกเลยว่าร้านนี้เป็นชาบูที่สุดพรีเมียมมากๆ แค่หมูกับเนื้อนะคะ ก็รวมกันไปเกือบ 30 กว่าอย่างแล้วค่ะนำทีมโดยวากิวแองกัสนะคะ จากออสเตรเลียอเมริกา ญี่ปุ่น แล้วก็อาร์เจนตินาคือแบบว่านานาชาติมากมีความจัดหนักจัดเต็มเรื่องหมูเรื่องเนื้อมาก แล้วนอกจากหมูเนื้อนะคะเขาก็ยังมีซีฟู้ดมีอย่างอื่นอีกมากมายเลยเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ที่ร้านชูชาบูตามนั้นนี่มาค่ะ ไป ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศคือแบบว่าโอโถงโล่งสบายน่านั่งมากเลย เป็นสไตล์แบบไต้หวันมินิมอลนะคะ แล้วก็คือเหมาะกับการพาครอบครัว แล้วก็คนที่เรารักหรือคนพิเศษมาปาร์ตี้มากๆเลยค่ะ ที่นี่ที่ชูชาบูสาขาเดอะพาชิโอกาญจนาภิเษกค่ะ เดี๋ยว station ต่อไปนะคะนันนี่จะพาไปดูลายอาหารค่ะ ก็คือด้านทางนี้เลยเจน นี่ค่ะก็คือ station ที่เราสามารถมาหยิบเองได้นะคะ อุ้ยกิฟฟี่ก็คือมายืนรอแล้วหนึ่ง <laughs> มีความแบบ standby รอนะคะระหว่างที่เพื่อนเดินเข้ามา
มาเลงไง รอเลย
ก็คืออันนี้เป็น station ที่เรียกว่าเป็น healthy หน่อยเนาะพี่กิฟเนี่ยค่ะก็จะเป็น
ใช่
station ที่มีผักเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย มีให้เลือกเลยนี่ตั้งแต่เห็ดออเรนจีเห็ดเข็มทองผักกาดขาวผักบุ้งขึ้นช่ายกวางตุ้ง bok choy นะคะปวยเล้ง หนวดมังกรกะหล่ำปลีฝอย แครอทเผือก ฟักทองข้าวโพด ก็คือจัดหนักจัดเต็มมากสำหรับแบบว่าคนที่ชอบทานผักนะคะ แล้วเขาก็คืออันนี้เป็นด้านบนเนาะ ส่วนด้านล่างเขาก็จะมีหนีเต้าหู้ปลา ลูกชิ้นแซลมอน ปูจ๋าไข่แดง คริสตัลไข่ปลา ปูอัดทอด เต้าหู้ชีส ลูกชิ้นผัก fish cheese roll นะคะ ฟองเต้าหู้ซีฟู้ด ปลาม้วนไข่เค็ม วากาเมะ ต้นหอมญี่ปุ่นนี่ของโปรดเลย นี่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 ชอบมาก อุ้ยแล้วก็เส้นอูด้ง อันนี้ก็ lover มากเหมือนกันค่ะ ก็คืออันนี้เป็นเส้นมีให้เลือกเนาะ ก็คือเส้นอูด้ง วุ้นเส้นญี่ปุ่น วุ้นเส้นแล้วก็มาม่านะคะ ก็ <laughs> คือมีให้เลือกเยอะมากทุกคนอลังการมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่ง station ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มของที่นี่นะคะ เขามีให้เลือกถึง 5 อย่างเลย ก็คือมีซอส XO ซอสยูสุนะคะ ซอสพอนสึน้ำจิ้มงา แล้วก็น้ำจิ้มกวางตุ้งค่ะ แต่คือที่พิเศษมากๆนะคะ ของที่นี่ก็คือเขาจะมีน้ำจิ้มสูตรไต้หวันแท้ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มสูตรไต้หวันแท้นะคะ สไตล์ชูชาบูค่ะ ใช้น้ำจิ้มซอส XO 1 ช้อน แล้วก็ตามด้วยพอนสึนะคะ แล้วก็ตามด้วยยูสุค่ะ ก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ก็คือพอนสึจะให้รสเค็ม แต่ถ้ายูสุจะให้รสเปรี้ยวหน่อยเนาะ แล้วก็อันนี้เติมรสชาติเพิ่มเติมได้กับพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำจิ้มสูตรไต้หวันแท้สไตล์ชูชาบูแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น signature ของที่นี่เลยที่มาแล้วคือต้องลองเป็นอย่างแรกเลยค่ะ ถือว่าเป็น appetizer ที่ ต้องลองนะคะ ก็คือตัวหมั่นโถ toast ที่มี dip เป็นมันม่วงและก็นมข้นค่ะ นี่บีน้องออกมาแล้วก็จะเป็นปุยๆแบบนี้เลย กรอบนอกนุ่มในฟูๆน่าทานมากค่ะ แล้วก็เราก็จะเอาไป dip กับตัว มันม่วง จริงๆที่นี่เขาก็จะมีตัว appetizer หลากหลายเมนูมาก แต่ว่าถ้ามาถึงแนะนำให้สั่งตัวหมั่นโถ toast ก่อนเลยค่ะ ว่าอันนี้ถือเป็นทีเด็ดมาก ว้าวทุกคน ตอนนี้เมนูอาหารต่างๆ ก็คืออยู่เต็มโต๊ะเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้แบบว่าคือเลือกทานไม่ถูกกันเลยใช่ไหมคะกิฟต์คือที่ชูชาบูนะคะเขามีนี่อันดับแรกก่อนเลยก็คือด้านขวามือของนันนี่นะคะเขาจะมีซีฟู้ดพร้อมเสิร์ฟแบบเป็น tower แบบนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในเซตซีฟู้ดเนี่ยสามารถขอน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มได้ด้วย นอกจากน้ำจิ้มหลักที่เขามีอยู่แล้ว 5 ชนิดนะคะกิฟต์แล้วก็เห็นทั้งเซตหมูเซตเนื้อที่แบบอลังการขนาดนี้ ซึ่งทั้งหมูทั้งเนื้อของที่เนี่ยนะคะกิฟเขามีมากกว่า 30 ชนิดเลยค่ะ โอ้โห เยอะมากก็คืออันนี้คือจำไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเราให้คุณจันมาแนะนำดีกว่าไหมคะว่ามีอะไรบ้างคุณจันมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจันคะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
รบกวนคุณจันแนะนำหน่อยค่ะเพราะว่าเยอะมากเลย
ได้ครับ อันนี้จะเป็นตัวแรกสุดเลยนะครับ จะเป็นเนื้อใบพายนะครับ เป็นเนื้อชนิด ที่สั่งมากที่สุดในเซต standard นะครับผม ไล่ลงไปเลยนะครับ อันนี้เป็นพับนอกวากิวครับผม ตัวกลางครับ Angus chuck roll เป็นตัวที่เป็น signature ของทางร้านนะครับ เป็นตัวที่เราเสิร์ฟแบบแผ่นใหญ่เท่าหน้าเลยนะครับ กลิ่นเนื้อจะค่อนข้างชัดครับ ครับ ตัวนี้เป็นเนื้อติดมันนะครับ เรียกว่า Angus brisket ครับ
ค่ะ
ส่วนตัวสุดท้ายเป็นสะโพกวากิวครับผม
คือในเซตใหญ่นี้ก็คือมา5 อย่างเลย
ใช่ครับ ส่วน 3 ตัวริมอันนั้นเป็น 3 ตัวเซต Ultimate ของเรานะครับ เป็นตัวแพ็กเกจที่เราเปิดขึ้นมาใหม่เลยครับ ตัวซ้ายสุดแผ่นใหญ่ครับผมเป็นมิยาสกิวากิว A5 นะครับ เป็นเนื้อส่วนน่องนะครับ อาจจะมีติดกระดูกไปบ้างครับ เพราะว่าเป็นธรรมชาติของส่วนน่อง ตรงกลางเป็นลิ้นวัวพรีเมียมอาร์เจนตินาครับตัวนี้จะให้สัมผัสแบบกรุบๆเหมาะสำหรับคนที่ชอบความแบบ
ค่ะ
texture ที่อยากเคี้ยวนิดๆนะครับ ส่วนตัวขวาสุดครับ เป็นตัวที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวครับ rib eye ครับ
อ๋อริบอาย
ตัวนี้นิ่ม ละลายในปากเลยครับ
แล้วอย่างเซตหมูเซตใหญ่อย่างเงี้ยคะคุณจัน
หมู 4 ตัวนี้เป็นหมูคุโรบุตะนะครับ เริ่มจากตัวนอกสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นคุโรบุตะ 3 ชั้นนะครับผม ถัดมานะครับเป็นคุโรบุตะสันนอก คุโรบุตะสันคอ แล้วก็คุโรบุตะสะโพกครับ
เรียกได้ว่าแค่อยู่บนโต๊ะนี้ก็10 กว่าชนิดแล้วนะคะ ทั้งเนื้อทั้งหมูเยอะมากจริงๆเขามีกว่า 30 อย่างเลยใช่ไหมคุณจันคะ
ใช่ครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ว้าวเป็นไงคะกิฟต์นี่คือทั้งหมดที่เราเห็นนี่คือเราจัดแบบเต็มเต็ม max max มาเลยนะคะแต่จริงๆที่เนี่ยที่
ใช่
standard เริ่มต้นที่ 599 ค่ะ เซตผักเราก็แบบตักได้ที่ station ที่เราอยู่ที่แรกเนาะ
แล้วมีเยอะแล้วนะผักอะ
ใช่
เดินคือ
เต้าหู้ชีส
เลือกไม่ถูกอะ
แล้วที่นะกิฟรู้ไหมว่าเขาอ่ะมีน้ำซุปให้เลือกถึง 4 ชนิดเลยอย่างของเราอ่ะจะเป็นซุปผัก
อ่า
ของกิฟอาจจะเป็นซุปน้ำดำใช่ไหมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบเผ็ดขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นซุปหม่าล่า
หม่าล่า
แล้วก็ซุปต้มยำเนาะถ้าชอบทานทะเลอย่างเงี้ยเอาทะเลไปลวกกับซุปต้มยำก็คือแบบได้มาก
อืม ต้มยำ
กุ้งที่นี่ก็คือตัวใหญ่นะ แล้วเขาก็แกะมาให้ด้วยก็คือโลนึงก็คือแบบ400-500อะไรประมาณนี้หอยก็ใหญ่อะไรก็คือแบบปลาหมึกก็ตัวใหญ่ทุกอย่างก็คือแบบเป็นพร้อมทานมาแล้วใน
อืม
tower นี้เนาะ
มันดีตรงแกะมาให้แล้วเนี่ยแหละ
ใช่ดีเลิศตรงที่แบบแกะมาให้แล้วก็คือแบบเอาไปจุ่มแล้วก็กินได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง มันไม่ขาดตอนมันไม่ต้องแบบมานั่งแบบแกะไงมันขาดตอน
ไม่ต้องเบรก
มันเด็กอ่ะ
ก็คือ หมูเอยเนื้อเอยซีฟู้ดเอยรัวๆ
อุ้ย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ชักโลนะคะ ก็มีความแบบว่าเนื้อแล้วก็มันแทรกเป็น
มันแบบ
signature ของที่นี่เลยนะคะ
อันนี้น้ำจิ้มงาสามชั้นอยู่แล้วป้ามาขนาดนี้
กุโกบุตะ
อ๋อ
กิฟเรารู้ไหมว่าแบบที่นี่เขามีความแบบ
ว่า
create มากๆ ใครที่แบบว่ามานั่งทานชาบูคนเดียวเหงาๆนะที่นี่เขามี item เด็ดให้ด้วยก็คือแบบใส่ใจมาก
ไหนอ่ะ โอ้ย
ก็คือ
อุปกรณ์เซลฟี่เหรอ
อุปกรณ์ขาตั้งเซลฟี่ ซองใส่แมส หมวกคลุมผม ยางรัดผม แบตสำรอง
อุ้ยแต่สำรองให้ด้วยเหรอ
ใช่ ชอบที่สุดก็คือยางมัดผม
วันนี้
กิฟขาถืออะไรไว้ในมือคะกิฟ
ถือ ไม่วางแล้วนะสักมือเดียวอ่ะตอนนี้
อ่ะพูดเลย
ดูดิน่ากินมากอันนี้คือหมูตุ๋นจักรพรรดิค่ะที่เขาบอกว่าให้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็ไม่รอเป็นคนเชื่อคนง่าย สั่งให้ทำหนูก็จะทำเลย
<laughs> ก็คือชื่อของ appetizer ที่นี่เขามีความ create มากนะกิฟ อันไงคะอันไงคะเต็มแก้มเลย
อร่อย อร่อย
ตัว appetizer ของที่เนี่ยชื่อเขาจะมีความ create มากเลยนะกิฟอย่างตัวเนี้ยชื่อว่าอะไรรู้ปะมันโถปรมาจารย์จ้า
เฮ้ย
แล้วก็อันนี้คือ ปอเปี๊ยะเจ้าสำนัก แล้วก็คือความดีงามของที่นี่นะคะกิฟก็คือเวลาจะสั่งเมนูใช่ไหมเขามีความแบบว่า เทคโนโลยีทันสมัยมากนะคะ ก็เขาจะให้ QR code แบบนี้แล้วก็สแกนปุ๊บอ่ะก็จะขึ้นหน้าเมนูอาหารแบบนี้เลย
อืม อืม
เราก็แบบจิ้มจิ้มเลือกได้เลย แล้วพี่เขาก็จะเอามาเสิร์ฟที่โต๊ะให้นะคะ
โอ้ยดีอย่าเพิ่งออกหน้านี้นะเดี๋ยวจะสั่งเพิ่ม
มาก อ๋ออย่าเพิ่งออกงั้นยื่นให้เลยค่ะ เอาไป
มาเลยสั่งเลยดีกว่า
ก็คือเป็นการทานชาบูที่แบบว่า enjoy eating มากเนาะกิฟเพราะว่าจัดเต็มทั้งเซตหมู เซตเนื้อซีฟู้ดสุดปังอลังการมากเวอร์ ก็คือถือว่าเป็นการมาร้านชาบูที่เรียกว่า มีเนื้อเยอะที่สุดตั้งแต่เคยทานมาเลยใช่ไหมคะกิฟ
จริง จริง
หมูก็คือไม่เบาไม่ย่อยไปกว่ากันซีฟู้ดก็คือจัดเต็มแบบจุกๆ
มัน ไม่เบา
ผักก็คือมีให้เลือกแบบว่าใส่ healthy แบบเยอะมาก
เยอะมาก
เรียกได้ว่าแบบมาที่เนี่ยคือคุ้ม ที่สุดที่สุดของที่สุด ก็คือต้องมาอย่างเดียวแล้วค่ะกิฟมาค่ะ แนะนำเลยค่ะที่ชูชาบูดีเลิศมาก ขอกินต่อกันนะคะ
ใช่
ร้านชูชาบูนะครับมีทั้งหมด 3 สาขานะครับ ที่ The Inn Intersect พระราม 3 The Promenade รามอินทราครับแล้วก็พาเซโอกาญจนาภิเษกครับทั้ง 3 สาขาเปิดปิดเวลา 11 โมงแล้วก็ 3 ทุ่มครับ สามารถติดตามข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับรวมไปถึงเมนูของทั้ง 3 สาขาได้ที่ Facebook ชูชาบูนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Inbox นี้เลยครับ